สวัสดีครับคนนี้ชื่อว่าผมบาชี่นะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวกินหนังปลาแซลมอนรสไข่เค็มนะคะเป็น
ครับ
ไข่เค็มเลยเรามาชิมกันเลย
แล้วรสอะไรอีกที่คุณชอบกินครับ กระเทียมพริกไทย
ดั้งเดิมครับกระเทียมพริกไทยแล้วก็ดั้งเดิมรสนี้รสพริก
วันนี้เอากระเทียมพริกไทยหรือดั้งเดิมเพิ่มเติมไหมครับ
ค่อยทีหลัง
อ่ะเอาอันนี้เป็นไข่เค็ม เหลือประมาณสามสิบกว่าห่อเองนะ แกะยากใช่ไหมค่อยๆลูกค่อยๆ อ่ะครับอ่ะ
กรอบๆเลย
ใกล้ๆเลยเสียงด้วย
อ้าวไม่มีใครได้ยินเสียงหรอ
อ่าอ่าอ่าลองกินอ่ะถือด้วยกินเล่นลูกอ่ะกินได้ถือด้วยครับอ่ะ
อร่อยมากกรอบ
กรอบๆนะครับ
ๆมีแต่ไข่เค็มกับหนังปลา ผมจะหลบป่า
อร่อยอร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
เป็นไข่เค็มทั้งนั้นเลย
อ่า
ข้างนั้นก็ไข่เค็ม
ครับ
ด้านในนี่ก็จะเป็นหนังปลา
อร่อยด้วยนะลูกนะ
อร่อยครับ
อย่าลืมเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
ไอปริมาณกี่กรัมครับ
หนึ่งร้อยกรัมครับไม่ไม่เยอะนะ มาถึงราคา
ไม่เยอะไม่แพง คุ้มค่า
อืม คุ้มค่ามาก
ครับผมอร่อยครับ
หนูกินกับข้าวนะแต่อันนี้มากินจิ้มๆให้นะคะ
อร่อยนะคะอยากกินอะไรก็บอกนะคะ
นะคะ
ถ้าอยากกินไม่ต้องซื้อแค่บอกให้หัวดอว่าผมอยากกิน
โอเคแล้วก็หักตังค์
ไม่หักนะคะยัมมีโอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย